สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะจ๊ะ ยายจิขอสวัสดีทั้งเก่าและใหม่นะจ๊ะ โทรเอาเร็วเด้อจ้า โทรหาแล้วเจอแล้ว เจอเอาเทืองมาจากนาแล้วมาจากที่นา ไปหน้ามานี่ เพิ่นว่า โอ้ย ไปหน้ามาแล้วเฮ็ดอีหยัง ยายจิว่า โอ้ย ฉาบอีหยังล่ะเพิ่นว่านะ ฉาบปูน เพิ่นทำบ้านเพิ่นไปเรื่อยๆสินะพี่น้อง วันนี้ เพิ่นก็เลยว่า โอ้ย เมื่อกี้นี้เขาเจ้าเลขเขาเจ้ามาด่วนอยู่เพิ่นว่า เขากะ ให้สองแปดมาอยู่เพิ่นว่า เอ้า ยายจีว่า คือบ่โทรหายายจีแหน่ โอ้ย ก็บ่ได้โทรเลยเนาะเพิ่นว่า อืม ยายจีว่าไม่ได้จังซั่นแหละอาจารย์เนี่ยไม่ได้แบบนั้นแหละ ก็เลยว่าสิแหละ บ่โทรก็อย่าโทรเด้อ ก็เลยว่าจังซี่แหละ ยามใดตัวดีก็บ่มีแต่บ่อยากโทรหา ก็เลยว่ายายจีก็บ่รู้จักเนาะว่าได้ตัวดีมา ฉะนั้น เอฟ ซี ยายจีก็บ่ผิดหวังกับเจ้าแหละอาจารย์นี่ก็เลยว่าจังซี่แหละ แต่ อาจารย์เลขวิ่งตัวเด่นเพิ่นเพิ่นก็เว้าอยู่เด่นวิ่งเพิ่นนี่ เด่นวิ่งรูดเพิ่นน่ะบ่ค่อยพลาดดอกจ้ะพี่น้อง แต่ถ้าจับคู่น่ะเพิ่นไปจับใส่อีกกับอาจารย์หนึ่ง บัดนี้อาจารย์ที่ให้ให้จับคู่มาน่ะประกบมาน่ะ เขาแน่บ่เขาแน่สินะพี่น้องยายจีก็เลยว่าเออถ้าเถอะ จับมาให้โลดเขาบ่เขาก็ดีเพื่อว่าหางวดมันเข้าเนาะของเลขมันบ่หลายโตสินะยายจีว่าแนวทางมันบ่หลาย เพราะฉะนั้นอาจารย์เพิ่นก็ว่าแต่ของเพิ่นน่ะก็พลาดยากอยู่เด้เพิ่นว่า ถ้ามันจะพลาดติดติดกันไม่เกินสองงวดมันก็จะติดติดติดกันเป็นงวดงวดจังซี่นะเราเว้านะ ต่อกันไปโลดสิแต่ยายจีบ่ได้เคยทำสถิติว่าอาจารย์ประเทืองเนี่ยเข้ากี่งวดแล้วมาผิดนะยายจีก็บ่ได้ทำตรงนี้ยายจีก็เลยเลยบ่รู้ว่าอาจารย์เพิ่นเข้ากี่งวดถ้าทำมานะ ยายจีก็บ่ได้สังเกตเนาะยายจีก็พยายามอาจารย์ มีอยู่อาจารย์ที่ยายจีเบิ่งก็คือพวกเป็น เด่นวิ่งรูดจังซี่นะอาจารย์เพิ่น มาโซนนี่ยายจีจะบอกว่าได้กี่งวดกี่งวดเข้ากี่งวดแต่อาจารย์ประเทืองยายจี ลืมลืมดูสถิติว่าอาจารย์ ประประเทืองน่ะให้ กี่งวดได้ถึงหลุดแบบนี้นะตัวเด่นวิ่งรูดแกกับแม่นเด้จ้ะอยู่ในบ้านนี่ อยู่ในบ้านยายจีนี่ก็ จะถามแกตลอดจังซี่นะเขาก็ไปจับใส่ กับ ตัวของอีกคนนึงจังซี่นะเขาเจ้าจะไปเอาเขาเจ้าแต่ละคนนี่พี่น้องเอ้ยบ้านยายจีน่ะอาจารย์หลายหลายเลยพี่น้อง ยายจีกะ เลือกเอาเป็นอาจารย์อาจารย์พี่น้องเอ้ยแต่ละคนนี่มีสูตรไผสูตรมันเด้พี่น้อง ยายจีเลยจักสิเอาของผู้ใดก็มีอีกผู้หนึ่งอยู่เป็นผู้หญิงพี่น้อง รู้จักกันดีกับยายจีน่ะแต่เขาเจ้าน่ะบ่ค่อยอยาก คือเป็นว่าจังไดล่ะคือเขาเจ้าแบบว่าบ่อยากเขาเจ้าหวงเลขสินะเป็นหยังเขาเจ้าหวง เขาเจ้าบ่อยากบอก เวลาออกพี่น้องเข้าใจอยู่บ่ยายจีจะให้ฟังเบิ่งแหน่พี่พี่น้อง แต่เวลาออกแล้วพี่น้องเอ้ยเว้าให้เฮาฟังได้เวลาเฮาลงวัดเฮาไปตักบาตรจังซี่ ก็เว้าให้ฟังเด้โอ้ย อันเด็กเล่าเมื่อคืนนี่ออกหยังเพิ่นก็ว่าแหล้วทั้งๆที่เพิ่นรู้แล้วเพิ่นอยากบอกว่าว่าแนวทางของเพิ่นเข้าสินะ เพิ่นก็ว่าตอนยายจีก็สมมุติว่ายายจีว่าล่างออกสองแปดยายจีก็ว่าสิแหละบนน่ะสมมติ บนน่ะออก แปดเก้ายายจีจะบอกจังซี่นะเพิ่นก็จะว่าโอ้ยเลขข่อยน่ะเข้าตรงๆเลย ให้มา เป๊ะเพิ่นว่า ยายจีก็เลยบอกว่า ในใจเหรอวะยายจีก็คิดพอเพิ่นเว้าสิผมยายจีก็คิดว่า แต่ยายจีคำเว้าเว้าออกมาอันออกมาอยู่ว่า เออ อันดีเนาะสูตรเจ้าเฮ็ดมาทำได้เจ้าก็คือคือจังเขาเรื่อยแท้เนาะคือเขาดีแท้เนาะก็เลยว่าคือแม่นแท้ แต่ในใจยายจียายจีคิดว่าจังซี่เด้ โอ้ยอยากออกตายก็ออกอยากถูกตายก็ถูกยายจีว่าจังซี่แหละ เวลาเลขยังบ่ออกเนี่ยหวยยังบ่ออกเนี่ย เวลาเฮาถามเคยถามนะพี่น้องยายจีก็ถามมา อัน ทำสูตรออกมาแล้วได้ได้เด่นตัวใด บอกแน่ยายจีว่าสิแหละ โอ้ยโอ้ยเพิ่นว่า บ่อยากบอกดอกเพิ่นว่า คันบอกแล้วญาติมันบ่ถูกเพิ่นว่าอาย จังซี่นะพี่น้อง แต่เวลามันออกแล้วจะบอกเฮาทุก ครั้งที่มันออกแล้วสินะพี่น้อง แต่หันมายายจีบ่ถามจักเทื่อเด้พี่น้อง ถ้าคนแบบนี้น่ะคือยายจีจะบ่ถามนำยายจีจะบ่เว้าต่อ ถ้าเขาบอกว่าโอ้ยได้ตัวนี้แล้ว อันจะถูกหรือผิดก็ลองไปเสี่ยงโชคเบิ่งเด้อยายจีชอบแบบนี้ อันนี้เบิ่งแล้วเขาเจ้าจะเป็นคนขี้เหนียว เป็นคนขี้หวงเลข แต่ของเขาจะถูกดีถูกบ่อยเวลาออก เวลาออกแล้วเขาจะว่าถูก จังซี่นะพี่น้อง ถูกแท้ๆเวลาออกแล้วนะพี่น้อง แต่ยายจีก็จักสิเชื่อหรือซำใดล่ะเนาะบางทีลางคนนี่ ตอนยังไม่ออกนี่ไม่บอกเรานะว่าโอ้ย บ่แม่นดอกอย่าเอาเถาะ ที่ผ่านมาก็แม่นอยู่มันถูกอยู่ที่บอกเลยมันก็ บ่อยากบอกอย่ามันบ่ถูกแต่เวลามันออกมาแล้ว โอ้ยแม่นๆ เป๊ะเลขข่อยนะ แต่ยายจีก็เลยว่ามันอีหลีบ่ตอนนั้นแหละย่ำถ้าถ้าว่าแนวทางเพิ่นดีอีหลีเด่นอีหลีแม่นอีหลี คนเฮาต้องบอกพี่น้อง ว่าอย่างยายจีนี่แฮงอยากบอกยายจีอยากทำบุญอยากทำบุญให้พี่น้อง อันพี่น้องน่ะ อ้อเอียดนี่โดนโดนอ้อเอียดให้อยู่เรื่อยยายจีน่ะบนให้ยายจีอยู่เลยว่า โอ้ยเลขมันเคลื่อนก็เพราะไอ้ อีนายจินี่แหละมันว่า เป็นอิหยังพอได้เลขมาจากอาจารย์ดีๆมาแล้ว เวลาก็ถามมันก็ว่า ไปนี่บ่ต้องบอกไผเนาะเฮ้ย บอกแล้วมันจะเคลื่อนเพิ่นว่า ไปถามมาฮอดแล้วเขาเจ้าถามแล้ว ยายจีได้อิหยังเลขนะงวดนี้ อดบอกบ่ได้พี่น้องยายจีน่ะบอกเลยเด้ อเอียดให้ให้ เว้าแล้ว มันว่าบ่บอกมันไปมันกันบอกเขาอยู่ดีแล้วว่าเพราะฉะนั้นบ่ถูกมา โดนให้แล้วว่าเพราะว่าอาจารย์บอกว่าอย่าบอกใครนะมันจะเคลื่อน ยายจีผัดบอกเลยพี่น้องพวกเนี้ย นิสัยยายจีน่ะบ่ดีอยู่ บ่ดีอยู่หลายอย่างอยู่ บ่ดีคือว่า เขาว่าอย่าบอกเลยยายจีถ้าจะรู้แล้วนะ โอเคว่าจัน บอกเขานะ โอเคโอเคไม่บอกเพิ่นว่าปัญหามาแล้วฮอดบ้านแล้วนะบอกไว้ ไว้คอยเจ้าถามพี่น้องเอ้ยยายจีน่ะผิดสัญญาแต่แนวนี้แหละยายจีถึงว่าจักเป็นคนนี่แหละยายจีน่ะเป็นคนอยากบอกอย่าบอกพี่น้องบ่ได้ขี้ที่บ่ได้ขี้เหนียวเลขเลยพี่น้องภาษา เฮาสิขี้ที่ไปหยังเฮาสิ หวงไปหยังพี่น้องบ่แม่นเงินเฮา เวลาซื้อเวลาเขาเจ้าไปซื้อเขาเจ้าก็ซื้อเอาเอาเงินเขาเจ้าซื้อในกระเป๋าเขาเจ้าพี่น้องเขาเจ้าบ่ได้มาขอเฮาซื้อยายจีว่าสิหวงไปเฮ็ดหยัง เขาเจ้าก็เอาเงินไปเงินมันในกระเป๋าเขาในกระเป๋ามันเนาะยายจีว่าสิไปหวงไปเฮ็ดหยังเนาะยายจีว่า โอ้ยเว้าหลายเนาะ พี่น้องอะมันสิเบิดเวลาก่อนพี่น้องเวลามันสิหลายโพดเนาะ ลาวพัฒนา บอกเขาจะจีน่ะชั่วโมงนึงก็บ่แล้วเด้อพี่น้องบ่จบ สิบสอง เมย สองห้าหกเจ็ด เขาถึงบ่อยากค่อยบอกยายจีพี่น้องหาไปหาอาจารย์มายายจีบอกคนยายจีมักทำบุญบอกคนอยากให้เขาเจ้าถืออยากมีเงินโอ้ยจะแม่นทุกข์จะแม่นยาก อัน โอ้ยเนาะเออบอกไปนำไปจังซี่เลยพี่น้องเอ้าบ่อยากเขียนไหมมันเวลามันเบิดเลยพี่น้อง อันนี้เขาเจ้าก็ว่าทุกข์แท้ๆพี่น้องเอ้ยยายจีเอ้ย ได้ตัวดีแน่ก็บอกแน่บ่ให้ได้เงิน ใส่เวลาถูกเนาะห้าบาทสิบบาทนึงหรอกเขาเจ้าบอกเขาเจ้าโลดพี่น้องเขาเจ้าซื้อบ่เคยเกินบ่เคยเกินสิบบาทพี่น้อง ผู้เฒ่าแถวบ้านยายจีนะ สิหวงไปยังเนาะภาษาผู้เฒ่าซื้อพี่น้องเอ้ยผู้เฒ่าอยากซื้อยายจีเลยที่ต้นผู้เฒ่า ภาษาซื้อห้าบาทก็เจ้าสิเป็นรวยไปใส่พี่น้องเอ้ย บอกโลดเนาะพี่น้อง อ๋อประเทืองได้หกกับหนึ่งเด้อพี่น้องบนล่าง บนล่างเด้อจ้า จับคู่ จับคู่นะจ๊ะ ก็จะมี หนึ่งสอง สองหนึ่ง หนึ่งห้า ห้าหนึ่ง หกสองสองหกนี่มันสิออกหกสองสองหกนี่พี่น้องเลย สี่หกหกสี่สามหกสามนี่ละงานนี่ละเบิ่งเด้อพี่น้อง เสือยายจีจะบ่ล่ะ <laughs> หรือบ่เสือพี่น้อง เชื่อไหม หรือไม่เชื่อ ถ้าบ่เชื่อก็เสียใจนะจ๊ะ บางทียายจีก็บ่ถืออยู่ได้พี่น้อง อันนี้ยายจีจะกลับให้เด้อจากตัวร่องเพิ่นเด้อนี่นะ ตัวกันเด้อพี่น้องยายจีกลับให้พร้อมโดดสำบายบ่ต้องบอกพี่น้องยากเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าพี่น้องมากกะ จวดจ้าเลยเนาะพี่น้อง รองเด้อพี่น้อง อ้าวจ้า แต่อเทืองเพิ่นบอกว่าพี่น้องอเทืองบอกว่า ชอบหก ชอบหกเด้อพี่น้องตัวเด่นเพิ่นน่ะ ชอบหกนะจ๊ะ จับคู่เด่น นี่ตัวรองด้วยจ้า ตัวรอง แต่ตัวเด่นอเทืองนะ ยายจีจะมากไปให้เด้อจ้าแต่ตัวเด่นเพิ่นกะเพิ่นกะว่าเด่นเบิดอยู่ในนี่ล่ะจ้า แต่เพิ่นกะเพิ่นกะเด่นอยู่จ้าแต่เพิ่นเพิ่นเด่นอีหลีน่ะเพิ่น เพิ่นหักมักติดหกเด้อพี่น้องอเทืองมักติดหก แต่ถ้าตัว ตัวนี้เด้อ ตัวนี้เพิ่นบ่เด่นปานใดพี่น้อง อันนี้เป็นอันนี้ก็ตัวรองเด้อพี่น้องนี่นะ แต่แต่ตัวตัวนี้ตัวนี้อยู่ในหลักหลักเกณฑ์ของเพิ่นเด้อจ้ะพี่น้อง หลักหนึ่งนะ หลักหนึ่งท้ายหนึ่งหลักหนึ่งนะแต่เพิ่นเด่นน่ะเด่นหกเด้อพี่น้อง แต่เพิ่นร่องหนึ่งแต่ตัวนี้เป็นตัวออกตัวกันว่าสิซะบ่แม่นบ่แม่นตัวรองเด้อพี่น้อง กันรองเนาะอ่ะ พี่น้องสิเขาบ่เข้าใจเนาะจ้ะพี่น้องตัวนี้ตัวกันเด้อจ้ะ กันร่องกันร่องจากตัวหนึ่งหลักหนึ่งเด้อพี่น้อง จ้าขอบคุณออนเรียมอเรียมบ่อประเทืองโทษด้วยจ้ะอประเทืองนะคะ ขอบคุณมากๆเด้ออาจารย์ที่ส่งแนวทางให้ยายจีเด้อจ้าขอให้ เอฟ ซี จงโชคดีพรุ่งนี้นะจ้าวันที่สิบสองนะจ้าลาวพัฒนาสวัสดีค่ะ